เราต้องการให้เขาแตกหน่อเราก็นำเขามาใส่ได้ค่ะ เราก็มาใส่ให้เขาเลยค่ะ สูตรนี้เราควรทำใช้ประมาณอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราใช้แค่สิ่งนี้จะมาช่วยป้องกันเชื้อรา เพิ่มการแตกหน่อ และยังทำให้บอนสีกัดสีสวยมาติดตามกันได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ น้ำเปล่าเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรค่ะ น้ำปลาร้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ หนึ่งฝา ส่วนสูตรเด็ดของเราค่ะ เราจะใช้ยาแก้ปวดหรือกลุ่มยาพาราเราใช้แค่เพียงหนึ่งเม็ดก็พอค่ะ เรานำไปบดให้ละเอียดค่ะ และผสมลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ต้นบอนสีค่ะ ที่เราเคยใช้ประมาณหนึ่งครั้งค่ะ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เขาก็จะมีความสดและสวยแบบนี้ค่ะ ส่วนบอนสีต้นอื่นถ้าเราต้องการให้เขาแตกหน่อ เราก็นำเขามาใส่ได้ค่ะ เราก็มาใส่ให้เขาเลยค่ะ สูตรนี้เราควรทำใช้ประมาณอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ ถ้าต้องการให้เขาแตกหน่อเพิ่มในการแตกหน่อและป้องกันเชื้อราค่ะ เราใส่เป็นประจำค่ะ ถ้าบอนสีต่างๆไม่มีเชื้อราเขาจะมีต้นที่งามมากๆค่ะ ต้นนี้เราก็ใส่ให้เขาได้ค่ะ บอนสีที่ไม่ค่อยกัดสี เรามาใส่ให้เขาก็เพิ่มในการกัดสีค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ บอนสีร่อนทองค่ะ เขากัดสีไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ส่วนใบของเขาเหมือนการขาดธาตุอาหารค่ะ เราควรนำมาใส่ให้เขาค่ะ ส่วนต้นนี้เราก็นำมาใส่ให้เขาเพื่อเพิ่มในการแตกหน่อค่ะ บอนสีฮกหลงค่ะ สียังไม่เข้มแดงเท่าที่ควรค่ะ เรามาเติมให้เขาค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นบอนสีนางไหม เพิ่มในการแตกหน่อ เราก็ใส่ให้เขาค่ะ บอนสีถ้าเราต้องการให้เขาแตกหน่อ เราสามารถนำมาใส่ได้ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะ ป้องกันเชื้อรา เพิ่มการแตกหน่อ และเพิ่มสี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ